สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาอันนึ่งข้าวไปเพลเด้อจ้า อันนี้ก็อันเอายางอ้อยไฟไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ ดังกะดังใส่ถ่านนี่ล่ะจ้า อันยายว่ามันจั่งอันนุ่มมันจั่งหอมพะนะ ยายเลาบ่มักให้ใช้แก๊ส ขี้ยางก็สิเบิดใช้แล้วล่ะจ้า ขี้ยางเบิดก็สิได้เอาอั่น เอาอั่นยางในรถนี่ล่ะจ้า อ่อยไฟ ข้าวนี่ก็ล้างก็หยังไว้หมดแล้วล่ะจ้า นี่ก็เอาใส่ได้เลย เรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ก็ท่าแต่ยามถ้ามาปิ้นข้าว ซายข้าว แล้วก็แต่งแนวกินไปเพลจ้ะ อันนี้ก็ปิ้นข้าวแล้วแล้วเด้อจ้า ท่าแต่ยามซายข้าว พู้นน่ะจ้า ข้าวใหม่หอมหอมจ้า แต่ว่าเม็ดบ่งามปานใดปีนี้ เพราะไอ้ปีว่างหั้นข้าวอั่น ฝนมันแล้งเนาะจ้าเนาะ ฝนมันลากล่ะ เม็ดก็เลยบ่งามบ่สมบูรณ์ปานใด ตอนนี้ก็แต่งแนวไปเพลเรียบร้อยแล้วจ้า ก็ได้ยำปลากระป๋องจ้า ยำปลากระป๋องกับบักส้มกับกล้วยจ้า นี่ล่ะจ้า กับน้ำเปล่า น้ำหยาด แล้วก็กองข้าวจ้า บัดนี้ก็ไปเพลกันเลยจ้า นี่ล่ะจ้าแนวกินพาเพล นี่เด้อจ้าแนวกินได้มายำปลากระป๋อง มีกล้วย มีบักส้ม แล้วก็มีบัก มีผักกะเดามันจ้า มื้อนี้มีสองพาหนึ่งจ้า พระบ่หลาย พระมีกิจนิมนต์ นี่ก็เป็นแม่ออกที่มาวัดจ้า
ซุมหวดหมู่ใครเรื่องหมู่นี่เดือนสี่ตินาเสา
เดือนสงกรานต์พุ่นยายเรื่อง
โอ้ หมอใจไหวกับสงกรานต์ติ
เออยายหลายบ้านกุมภานี่เลย
เด้
มีนา
โอมีนานี่เลย
ต้นเดือนมีนา
โอ้
มียายเรื่องอ่ะที่ตาก็มู่อ่ะสงกรานต์
เด้ มันมีจักงานบ้านเฮานี่ก็
หลายอยู่เด้
ของเขาคนนั่น นาย